สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ วันนี้เราก็เตรียมตัวกลับนะคะ กกอกนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะก็จะมีงานเนาะ ลูกชายของแม่พีจะบวชนาคนะคะ บวชพระนะคะ เราก็ต้องรีบกลับไปช่วยนะคะ คนบ้านเดียวกันไม่ทิ้งกันนะคะ เอฟ ซี เพราะว่า คุณแม่นะคะ กับแม่พีกับพ่อแถนนะคะ ก็เคยร่วมนะคะ อ่าหลายๆอย่างนะคะ ที่อยู่ในบ้านเดียวกันนะคะ มานาน ตั้งหลายๆปีนะคะ เราก็เลยเป็นห่วงนะคะ อยากจะช่วยงานให้เต็มที่ก็เลย ต้องกลับเลยนะคะนี่เตรียมตัวกลับกันแล้ว ตอนนี้เขาก็เตรียมงานกันแล้วค่ะ แต่เราก็ถึงตอนไหนก็ช่วยตอนนั้นนะคะ ก็น่าจะเป็นนี่แหละพ่อก็เก็บเสื้อผ้านะคะ เพราะว่าเยอะก็ต้องเอากลับไปไว้ที่บ้านไร่นะคะ ก็ค่อยๆเอากลับไปไว้ อันนี้ยกไหวไหมพี่
ไหว
ฝาเสื้อผ้าก็เก็บไปไว้ในบ้านได้ ถ้ายอยเก็บกลับไปไว้ โอ้โห นี่น่าจะเป็นเพื่อนบ้านคนใหม่ของเราหรือเปล่า พ่อ
ใช่เลย
เพราะว่าเพื่อนก็มาอยู่นะคะ ตรงนี้นี่นี่นี่ มีคนมาเช่าใกล้แม่แล้วนะคะ เป็นผู้หญิงด้วยนะ แต่แกไม่จอดได้พ่อเอ้ย <laughs> สองลังนะคะกลับไปก่อน เป็นเสื้อพ่อนิ่มเนาะ แต่ว่ากลับไปแล้วนะคะ คุณแม่ก็ต้องทำบายสีนะคะ ที่จะมาผูกแขนของอดิศรแล้วก็น้องนุกกี้นะคะ ก็คงจะกลับมานะคะพรุ่งนี้ก็ ก็คงจะได้กลับมา เป็นเย็นพรุ่งนี้หรือเปล่าพ่อ เย็นเย็นพรุ่งนี้ใช่ไหม
ผูกแขนตอนไหน
ตอนเย็น
ก็ มาบ่ายๆพรุ่งนี้นะ
อืมเดี๋ยวเที่ยงเนาะพ่อเที่ยงบ่ายๆเนาะ ก็คงจะได้กลับมาที่นี่อีกรอบนะคะตีรถกลับมา เพราะว่าจะต้องไปช่วยแม่พีก่อนนะคะในคืนนี้ พรุ่งนี้ก็เราก็ไปวัดกกตูมนะมั้งเพื่อนน่าจะบวชที่วัดบ้านกกตูม แล้วก็เที่ยงวันพรุ่งนี้ก็คงเดินทางมาที่จำปาดงเหมือนเดิมนะคะก็คงจะกลับไปอีกรอบก็นู่นละค่ะวันที่เท่าไหร่นะยี่แปดยี่เก้าประมาณนี้ค่ะเพราะว่าจะต้องเตรียมเนาะลุงจะได้ไปศาลมุกดาหาร ก็พอดีเลยค่ะมากลับไปเนาะเพราะว่าลูกชายบอกว่าอ่าตั้งเหลืออยู่สี่ร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องกลับไป พอดีได้ไปดูอะไรด้วย เดี๋ยวเราก็คงไปรับน้องสาวปานนะคะที่อยู่ทุ่งนาสาวปานก็จะกลับด้วยเหมือนกันค่ะนะคะ เดี๋ยวก็จะทำมาหมดเลยค่ะที่บ้านนะคะเพราะคุณแม่ก็เคยทำบายสีนะคะ เอฟ ซี พอทำได้อยู่ บายสีก็จะจะทำเองนะคะก็จะเอามาผูกแขนให้น้องนุกกี้นะคะที่ที่ทุ่งนาลุงพลนะคะ เคยทำผูกแขนที่เขา เข้าพาขวัญนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ทำแต่เราทำแบบบ้านๆค่ะพอใช้ได้นะคะแบบไม่ได้สวยหรูอะไรมากมายค่ะแต่ว่าทำได้ก็อยากจะทำให้น้องนะคะนุกกี้แล้วก็อดิศร แล้วเราก็จะมาผูกแขนกันเนาะน้องก็จะไป ตามหาฝันแล้วจะเป็นคุณครูนะคะก็ดีใจด้วยกับนุกกี้นะคะที่จะได้เป็นคุณครูเนาะแต่เราก็ยังไปมาหาสู่กันได้เหมือนเดิมนี่เรียบร้อยแล้วก็คงจะต้องไปรับสาวปานที่นานะคะแอนกลับกกอกก่อนเด้อ
จ้า
จะต้องกลับไปช่วยแม่พีก่อน
โอ้งานบวชลูกชายแม่พี
นั่นละนั่นละคอยละเมื่อ
เพิ่งดูคลิปแม่พีเมื่อกี้เอง
เพราะว่าแม่พีก็อยู่กับคุณแม่มานานแล้วเราต้องช่วยเขาได้เป็นการเป็นงาน
เออสาวปานไปด้วยบ่
ไปด้วยแล้วคนบ้านเดียวกัน
โอ้จ้าจ้า
มืออื่นก็มาแล้ว
อ้าวป้าดาล่ะ
ป้าดาบ่ไปดอกเล่าอยากลูกอยากหลาน
โอ้อยากรู้อยากหลานเนาะ
อืม
จ้าโอ้แม่ออฟจะเดินทาง
อยากลูกอยากหลาน
อื
แต่ก็บอกนุกกี้เด้อเดี๋ยวแม่ก็กลับมาผูกแขนทัน
ม จ้าเอาลูกกี้จะผูกแขนอะไร
ผูกแขนไปเด้เพิ่นจะไปมื้ออื่นเด้
เอาจริงบ่
เออมื้ออื่น
เอา เหรอ
น่าจะเป็นเย็นๆหรือเปล่านี่แหละ
โอ้มีหน้าเพิ่นทำคลิปอยู่ตรงนี้น่าจะคุยเรื่องนั้นแหละ
อืม อืมแล้วแม่ก็จะทำพานใบสีมาจากบ้านกกอกไฟผูกขอกผูกแขน
อ่า เออ อ่าเดี๋ยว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 ฝากไปด้วยเดี๋ยวฝากเดี๋ยวฝากอ่ะแม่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 ดาคือให้แป๊บนึงฝาก
อืม ไปก็ไม่ได้นานหรอกไปก็พรุ่งนี้ก็มาแล้ว
โอ้ย
อืมฝาก
อืม
ป้าออฟน่ะสายด่วนอยู่แล้วไม่
ฝากไปผูก
ด่วนเอฟ
นาน
ซี บอกว่าหายตัวหรือเปล่า
ฝาก ฝากใครดีฝากแม่เอา
ฝากใครก็ได้
นี่ฝากแม่ออฟไปช่วย
นี่นะคะฝากให้แม่พีเนาะ
ไปช่วยทำบุญนะคะผูกแขนข้อแขนให้
อืม บวชบวชเนาะบวชลูกชายอืม
บวชลูกชาย
อนุโมทนาสาธุด้วย
นะฮะสาธุสาธุเด้อค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อ้าว
บุญกุศลให้ถึง
ฮะ
หมวกป้าออฟทำไมวัยรุ่นแท
โอ้มีเยอะหมวกนะเพราะว่า
้ โอ
เอฟซี
้ย
เพิ่นให้มานี่ของพี่อ๋อยนี่
เฮ้ยเมื่อวานนี้แอดมินน้อย
นี่
ค่อยใส่หมวกแม่ออฟให้ใส่เยอะแอดมินน้อยอ่ะ
ด้านในก็เป็นแบบนี้
อืม
เออ
พอค่อยใส่หมวกค่อยไอ้ที่เป็นไอ้ไอ้อะไรที่สารเอาที่เป็นตอแหละเขาเรียกว่าหมวกเกี่ยวข้าว
แอดมินน้อยก็รู้จักความสวยความงามเนาะ
มันไม่สวยถอดทิ้ง
โอ้
<laughs> มันไม่สวยละจ้าพูดอย่างนี้
มันอยากได้อันนี้บ่
ตอนนี้ไฟเข้าหรือยังแอน
เออไม่อีกอีกหนึ่งเนาะ
กำลังทำอยู่ค่ะ
กำลังเดิน
โอ้บ้านลุงจิมก็กำลังเดินเนาะ
คือมันต้องต้องต้องต่อ
นี่นะคะ
จ้า
ที่เขาตัด
รถมาแล้วนะคะ
คิดไปคิดมาแล้วเราก็โอ๊ยต้องกลับด่วน
กลับด่วนแล้ว
จ้ะ
อืมนั่นแหละดีแล้ว
เพราะว่านั่งดูแล้วโอ๊ยอยาก
พอก็ฮัลโหลหาแม่เบนแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
อืม
คนบ้านเดียวกันเนาะ
คนมาเดียวกันเราทิ้งกันไม่ได้หรอก
คน
เออ
บ้านเดียวกันแค่มองตา
อืม
จ๋ากันก็
กันก็เข้าใจ
บ้านก
อ่าพอละ
อยู่
กอกกับจำปาดงแค่ปากซอยแม่บอกว่าแค่ปากซอยก็แล้วกัน
ไปไปไป
อ่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ขึ้นรถเดินทางปลอดภัยค่
ค่
จ้าขอบคุณ
ะ
จ้า
พ่อมาหรือยัง power bank
ะจ้า แล้วเจอกันนะคะ
อีพ่อไปเอามาแล้วบ่
แม่ออฟขับรถเหมือนกับ
power bank
ไปแบบ
เขาก็อยู่ในรถเนาะเขาจะลงรถไปเอามา
คือง่ายอ่ะ เหมือนบ้านอยู่ใกล้ๆทุ่งนาลุงนี่แหละ
ยังไม่ได้ไปบ่ เดี๋ยวต้องไปหายายสมอนก่อน
ไปดู power bank ก่อนนะ ไปเอา power bank
กันถึงกับวิ่งนะคะตอนนี้
เออเดี๋ยวเขาจะตามถาดมาให้กินแล้วใครอยู่ก็กินเลย
ถึงกับวิ่ง
โอ
ตำถาดสามถาด
้
โอ
เออคุณ
้
พี่สาวพี่อำภาเขาสั่งอยู่ร้านตรงข้ามเนี่ยเนี่ย
ย เอาข้าสังกะทากินสักก้อนสันมันสิบ่เบิด
พี่คำพาบ่ อ๋อ
ก็ก็รอใส่ขึ้นรถไปสักถาดนึง
อืม
โอ
ดิ
เออ มันสิกินบ่เบิดได้นี่
้ยรอใส่ขึ้นรถไปสักถาด
มันร้อน
แมน
มันจะกินไม่หมด
มันร้อนมันร้อน
กินไม่หมดก็เอาไว้กินตอนเย็น
เออ
ลูกสาวยายฮันนี่ผู้นั่งอยู่ศาลาผู้
อ่ะ
อันยายหมอนจะเห็นพาวเวอร์แบงค์คอยอยู่บ่
เย็น
เห็นงึกโหละผู้แม่จะกลับกกอกแล้วเด้ออ้าววะ
บอกแล้ว
ลูกสาวล่ามานี่สิ
ลูกสาวล่ะ
ลูกสาวหลาปัญหาหลายก็มู
ลูกสาวหลายอีแม่บ่
อ่ะ
อืมลูกสาวหลาอีแม่กำลังเดินแบบมาแล้ว
อ๋อเปานะคะสาวปานจะไปร่วมงานบุญ
โอ้ยโพดแล้วมัน โอ้ ยโพดมากนะพี่น้องเอ้ยผู้
นะคะ
มูดก่อน
นะคะลูกสาวเนาะ นะคะ เราก็เห็นคลิปนะแม่พีลง
งามเด้ออยากเยอะมาก
นะคะ มาแล้วนางแบบ นางแบบเดี๋ยวรอ
ปังแล้วเขาอ้วย
อ้าว
อ้าวนางแบบ โอ้นางแบบสะดุด
เอ้
โอ้เกือบเสีย
ย
โอ้เดินบนแคทวอล์กแล้ว
โฉมแล้วงานนี้ หมอปล่อยออกมาได้ยังไงนี่หมอนี่
พ่อบอกว่าหมอปล่อยมาได้ยาเบิดหรือเปล่า
หมอปล่อยมาได้ยังไงนี่น่ะ โอ้โหสงสัยยามดเลย
สงสัยยาเบิดพี่น้องเอ้ย
อ้าวแล้วค่อยไม่มีกล้องอ่ะ
อ้าวอ้าวก็ก็เรื่องของยายสมอน
อ้าวไม่มีก็ทำแสดงให้หน่อย้
โอ
อ้าวแล้วยายจะมีคลิปกับเขาไหมเนี่ย
ย เออไม่ต้องมีหรอก
ฝาก
ฟ้าไปฟ้าไป ไปเอาผ้าบแบงมาให้แม่แล้วเอาโทรศัพท์มาถ่ายนำเดี๋ยวเดี๋ยวสองสามสดก็เอา
โอเค
นี่นะคะร้านลุงจิมคุณแม่ก็ตกแต่งให้แล้วเด้อค่ะเมื่อเช้านี้นี่พ่อ ก็ทองหยองก็ใส่ตู้ให้แล้วนะคะตกแต่งให้ลุงจิมเรียบร้อยแล้วนะคะจัดให้แล้วแต่ยังไม่ยังไม่เสร็จ เรียบร้อยค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้ก็คงจับมาเหมือนเดิมนะคะ นี่ อันนี้บ้านลุงจิมเขาก็น่าจะเสร็จนะคะเดินสายไฟวันนี้เนาะ อ้าวตำถาดกะมาแล้วค่ะพี่น้องบันนี้ จากพี่คำพาใช่ไหมพ่อ มาแล้วก็กินก่อนก็ได้ กินก็ได้กินก่อนก็ได้
เออเออ
ไปกินครัวกลาง
เออ
ไปกินตำถาดไปไปดูแอนไปดูไปดู
เออไปดูตำถาดไปดูตำถาด
ไปดูตำถาดก่อน
โอ้โหจาก
ต้องขอบคุณนะคะพี่คำพา
โอ้ตำถาดมาแล
เหลาพรหม้
วจากพี่คำพา
แกเห็นเงาเงาก็เลยสั่งมาให้
อ๋อแกบอกว่าเห็นเราเงาเงาก็เลยสั่งตำมาให้เรา
โอ้
อือหือ สุดยอดเลยนะคะพี่สาวเนี่ยเอากินก่อนสาปาน
เซเว่นมาส่งเลย เซเว่นมาส่ง
กินก่อนสาปานแล้วค่อยกลับ
ฮะ
จ้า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 
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปสาวเซเว่นมาส่งส้มตำ
น้องแป้งกับนุกกี้ ใช่ใช่
โอ้โหสาวเซเว่นบ่
สองพี่น้องหรือเปล่า ใช่สองพี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสาวเซเว่นมาส่งส้มตำถึง
สองพี่น้อง สาวเซเว่นมาส่งสม
แดนเคยเห็นมาเล่นวอลเลย์บอล
สมตำเอ
โอ้โห้
ย
ย
สามถาดเลยนะ
โอ้โ
มานะคะมานะคะตำถาด
คะ
หเห็นแบบนี้คิดถึงคุณป้าเลย
ใช่นี่นะคะเอฟ
เอ
ซี
อ
คุณ
สำหรับคลิปนี้
อ้าวโอ้โหโอ้โห
อ่ารีบนั่ง
คุณคุณ
เอาอันนี้
รีบนั่ง
คำพาเหลาพรมใช่ไหม
ใช่ค่ะเพื่อนนั่นอยากสนับเพื่อนอยากอุดหนุนร้านส้มตำสวนยาง
คุณคำพาเหลาพรหม
อ๋อดี
อันนี้เขาเรียก
ให้น้องอยู่ได้มีรายได้
จังเลยค่ะ
จากใครคะจาก
ค่ะ
อืม
ใครส้มตำแบบ
จาก นี่ค่ะ
พี่คำพาเหลาพรม
เหลาพรหม
ค่ะ เขาจะยกหนีไป
ค่ะ
เพิ่นเห็นเงาเงาเพิ่นก็เลยสั่งมาให้
กินสองคนเถอะ
ได้แล้วนะคะนี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ป้า จ้า เดี๋ยวขอเสกแป๊บหนึ่งนะ เพียงเป็นส้มตำเจ พุ่ง อ้าวมันมันไม่เปลี่ยน
เพียง